ไม่อยากเป็นเบาหวานให้กินผัก 5 ชนิดนี้ 1. บรอกโคลีมันมีสารตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยมันไปช่วยทำให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินเนี่ยดีขึ้นบางส่วนนะครับดังนั้นใครกินบรอกโคลีนอกจากได้วิตามิน B กับวิตามิน C แล้วนะครับโอ้โห ยังได้สารตัวนี้ด้วยนะครับที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยลดโอกาสการเป็นเบาหวานได้คนที่กลัวการเป็นเบาหวานกินได้ทุกวันวันละมื้อเลยครับ 2 คือฟักทองฟักทองผมแนะนำให้กินมื้อเช้าเนื่องจากมันมีแป้งครับไม่ค่อยแนะนำให้กินมื้อเย็นเวลากินฟักทองเนี่ยเทคนิคง่ายๆครับถ้ามื้อไหนกินฟักทองสัก 1-2 ออนคุณก็ลดข้าวมื้อนั้นไปครับฟักทองเนี่ยใยอาหารสูงแล้วแป้งเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าข้าวอยู่แล้วดังนั้นคุณกินฟักทองเนี่ยคุณจะได้แป้งที่น้อยแถมช่วยทำให้ระดับน้ำตาลลดลงได้ด้วยบางส่วนนะครับข้อที่ 3 คือกระเจี๊ยบผมบอกเลยเป็นสุดยอดเลยนะครับมีงานวิจัยแล้วว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมีสารอยู่2ตัวนะครับที่ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้กระเจี๊ยบลองดูนะครับจะต้มก็ได้นะครับจะต้มจิ้มกินกับผักก็ได้หรือเราอาจจะกินกระเจี๊ยบที่มาพร้อมกับหม่าล่าที่เสียบไม้ก็ได้ครับข้อที่4นะครับคือกิมจิมีงานวิจัยที่น่าสนใจนะเขาบอกว่ากินกิมจิทุกมื้อนะครับเป็นเครื่องเคียงเนี่ยติดต่อกันสัก3เดือนสามารถลดน้ำตาลสะสมในกระแสเลือดได้บางส่วนนะครับข้อที่5สุดท้ายโอ้โหอันนี้เป็นผักที่คุณแบบฟังแล้วแบบจะต้องเฮ้ยมันมีด้วยเหรอมีนะครับผักนี้เป็น superfood ด้วยชื่อว่าคะน้าเวลาที่คุณกินนะครับมีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินผักคะน้าอยู่แล้วนะครับตัวคะน้าเนี่ยเขาวิจัยแล้วว่ามันช่วยลดระดับน้ำตาลหลังจากมื้ออาหารได้ด้วยพูดง่ายๆคือมื้อใดก็ตามเช่นมื้อเช้าคุณกินคะน้าเข้าไปนะพร้อมกับข้าวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยดูดซึมช้าลงแล้วทำให้ระดับน้ำตาลหลังจากกินเสร็จเนี่ยมันขึ้นสูงน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินคะน้าในมื้อนั้นอันนี้เป็นงานวิจัยจากญี่ปุ่นครับน่าสนใจมากๆเลยดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานกินผัก5อย่างนี้ครับแต่ถ้าใครก็ตามเป็นเบาหวานแล้วแต่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ยมันเศร้ามากเลยที่เราจะต้องกินยาหรือฉีดอินซูลินตลอดชีวิตนะครับถ้าใครเป็นเบาหวานชนิดที่2ที่เกิดจากพฤติกรรมนะคนที่กินข้าวแป้งน้ำตาลมานานๆไม่ค่อยออกกำลังกายปล่อยให้ตัวเองลงพุงผลสุดท้ายผ่านไป 20-30 ปีเป็นเบาหวานแล้วมาถึงจุดหนึ่งที่ทำใจได้แล้วว่าฉันไม่อยากกินยาเบาหวานตลอดชีวิตผมแนะนำคอร์สนี้ครับคอร์สนี้ชื่อเทคนิคพิชิตเบาหวานนะเหมาะสำหรับคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตคุณต้องเปลี่ยนการออกกำลังกายคุณต้องเปลี่ยนวิธีการนอนคุณต้องเปลี่ยนอาหารคุณใหม่เพื่อคุณจะสามารถใช้อาหารการออกกำลังกายและวิธีการนอนเนี่ยอย่างเพียงพอเพื่อทำให้คุณสามารถลดระดับยาได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนอะไรเลยอยากกินยาต่อชีวิตคุณกินได้นะครับเพราะตามมาตรฐานเนี่ยเราต้องกินยากับฉีดยาต่อชีวิตอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนพิเศษนะครับผมเห็นมีหลายคนเลยที่สมัครคอร์สนี้มาช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ย